สวัสดีค่ะเปิ้ลขายที่ดินนะคะ ท่านมีเงินเพียงแค่ ห้าหมื่น บาท ท่านก็สามารถเป็นเจ้าของที่ดินกับเปิ้ลได้นะคะผ่อนโดยตรงนะคะซื้อสดเปิ้ลบอกเลยค่ะที่ดินของเปิ้ลนะคะโฉนดพร้อมโอนทุกแปลงนะคะ แล้วซื้อผ่อนผ่อนก็ยาวไปเลยค่ะ สามถึงห้า ปีผ่อนกับเจ้าของที่ดินโดยตรงเลยนะคะ ท่านสามารถท่านวางเงินดาวเรียบร้อยทำสัญญาเรียบร้อยสามารถเข้าใช้ประโยชน์ในที่ดินได้เลยนะคะ ไม่ว่าท่านจะมาปลูกผักเลี้ยงปลาขุดสระเลี้ยงปลามาวางกระท่อมมากั้นรั้วมาถมดินนะคะ ท่านสามารถเข้าใช้ประโยชน์ในที่ดินได้ทันทีนะคะ วันนี้ป้าจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมแปลงนี้ค่ะ สี่สิบเจ็ด นะคะ เนื้อที่ สี่ร้อย ตารางวาราคาถูกมากค่ะ ราคาเดียวค่ะ ตารางวาละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นท่านฟังไม่ผิดนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะคะ เราเปิดแปลงใหม่ค่ะ แปลงพิเศษนะคะสำหรับคลอง ยี่สิบสอง องครักษ์จังหวัดนครนายกค่ะ เฟสที่หนึ่งนะคะ เรามีประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ แปลงหรือ หนึ่งร้อยสามสิบ ไร่นะคะ เราขายหมดภายใน สอง อาทิตย์นะคะ ตรงนี้เราเป็นแปลงพิเศษที่เปิดเพิ่มขึ้นมานะคะ สิบสอง แปลงเมื่อเช้าโซเอาไปแล้วนะคะ สอง แปลงตอนนี้ว่าง สิบ แปลงสุดท้ายเท่านั้นนะคะ สำหรับท่านที่อยากจะมีที่ดินเป็นของตัวเองนะคะ อยากจะครอบครองที่ดินนะคะ ด้วยราคาที่ย่อมเยานะคะเปิ้ลแนะนำค่ะที่นี่เหมาะทำบ้านแนวสวนเกษตรค่ะ เหมาะทำโคกหนองนาโมเดลค่ะ เมื่อเช้าเปิ้ลไปรีวิวที่ลูกค้านะคะ เข้ามาใช้ประโยชน์ในที่ดินในระหว่างการผ่อนนะคะ เห็นไหมคะลูกค้าขุดดินขึ้นมาแล้วถมก็ทำเป็นร่องน้ำซึ่งสวยงามมากๆเลยนะคะเนี่ยค่ะโคกหนองนาโมเดลตัวจริงต้องที่คลอง ยี่สิบสอง นะคะ ที่ดินคลอง ยี่สิบสอง ของเรานะคะ หน้ากว้างนะคะ สี่สิบ ค่ะ ความลึก สี่สิบ นะคะ ตรงนี้ค่ะ A โซน A หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะ เรามีทั้งหมด สี่ โซนอ่าสามโซนค่ะ A B นะคะหนึ่งโซน C D หนึ่งโซน E F หนึ่งโซนนะคะ อ่าโซน C หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะ ตรงนี้นะคะ โซน C เรามีทั้งหมดเปิดใหม่ทั้งหมด เจ็ด แปลงนะคะ แปลงละ สี่ร้อย ตารางวา ตรงนี้เราเปิดทั้งหมด สิบ แปลงสุดท้ายตอนนี้นะคะ เราจะเริ่มที่ สี่ร้อย ตารางวาถึง เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด ตารางวานะคะสำหรับจะมีโซน A ด้วยโซน C ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีโซน E F ด้วยนะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะอยู่ใกล้กับวัดป่าคลองพระอาจารย์ค่ะ อยู่ใกล้กับโรงเรียนวัดป่าคลองพระอาจารย์ค่ะ อยู่ใกล้กับมสวองครักษ์ค่ะ อยู่ใกล้กับศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพนะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะอยู่ห่างจากองครักษ์แค่ สิบแปด กิโลค่ะ อยู่ห่างจากมสว ยี่สิบ กิโลค่ะ อยู่ห่างจากถนนสี่เลนนะคะ สามศูนย์ศูนย์หนึ่ง ค่ะ ขับเข้ามาค่ะ เลี้ยวเข้ามายังที่ดินของเราประมาณ สาม กิโลครึ่งนะคะ ที่ดินตรงนี้มีจุดเด่นนะคะ ท่านจะมีน้ำใช้ทั้งปีนะคะ เพราะว่าเขามีที่เขามีแม่คลอง ยี่สิบสอง นะคะ แล้วก็แม่น้ำนครแม่น้ำนครนายกนะคะ ที่อยู่ใกล้ยังที่ดินคลองยี่สิบสอง ของเรานะคะ ที่ดินตรงนี้เป็นบอกเลยนะคะ ท่านจะซื้อไว้เก็งกำไรก็ได้ค่ะ ซื้อเป็นมรดกตกทอดให้ลูกหลานก็ได้ค่ะ หรือท่านจะซื้อไว้รอความเจริญก็ได้ค่ะ เพราะอนาคตนะคะ ทางด่วนสายฉลองรัชนครนายกสระบุรีค่ะ จะมาผ่านตรงแยกองครักษ์นะคะ ซึ่งจะอยู่ใกล้กับยังที่ดินของเรามากๆเลยนะคะสำหรับที่ดินตรงนี้นะคะ ท่านต้องรีบนะคะ ราคาถูกมากค่ะ เดินทางจากกรุงเทพนะคะ โดยประมาณนะคะหนึ่งชั่วโมงห้าสิบนาทีเท่านั้นนะคะ ซึ่งเขาเป็นเป็นที่ดินที่อยู่ใกล้กรุงเทพมากเลยนะคะ และยังเป็นแนวของกลิ่นไอทุ่งนาค่ะ ยังมีให้เราเห็นอยู่นะคะ ซึ่งในกรุงเทพนะคะ เราจะไม่เห็นแล้วนะคะ แบบนี้นะคะ ท่านต้องมีที่ดินในยุคโควิดแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะโควิดอะไรนะโอไมครอนก็มาแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะ เราต้องมีที่ดินอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไว้ปลูกผักเลี้ยงปลาขุดสระเลี้ยงปลาทำไร่นาสวนผสมนะคะ กินทุกอย่างที่ปลูกปลูกทุกอย่างที่กินเลี้ยงกินทุกอย่างที่เลี้ยงเลี้ยงทุกอย่างที่กินด้วยมือของเราเองนะคะ เราจะรอดได้รอดปลอดจากโควิด และปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายนะคะ ที่ดินของเราหน้าแปลงที่ดินนะคะ จะติดถนนลาดยางและคลองส่งน้ำท้ายแปลงเราก็ติดถนนลาดยางและคลองส่งน้ำนะคะ ถนนขั้นระหว่างแปลง A B C D แล้วก็ E F นะคะ จะเป็นถนนดินแบบนี้นะคะ กว้าง แปด เมตรเนี่ยค่ะที่ท่านเห็นเนี่ยค่ะ ทุกโซนนะคะ เราจะมีถนนขั้นกลางให้เข้าไปยังที่ดินนะคะ ตั้งแต่ต้นทางมายันปลายทางก็ประมาณ หนึ่งกิโลครึ่ง หนึ่งกิโลครึ่งนะคะ หนึ่งกิโลครึ่งเลยนะคะ สามารถขับรถนะคะ ผ่านได้ตลอดตลอดแนวเลยนะคะสำหรับที่ดินของเรานะคะ คลอง ยี่สิบสอง นะคะ ตอนนี้ค่ะ เห็นไหมคะว่าสวยงามมากๆค่ะ นี่บรรยากาศแบบท้องทุ่งนาค่ะ ไอกลิ่นของทุ่งนายังมีให้เราเห็นนะคะสำหรับคลอง ยี่สิบสอง นะคะ ถูกมากๆ ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ รีบทักมาหาเปิ้ลเลยนะคะ เพจขายที่ดินนะคะ YouTube เปิ้ลขายที่ดินนะคะ Facebook เปิ้ลนักขนานค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด หก เก้า แปด ค่ะ และเปิ้ลจะอัพคลิปที่ดินในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ